สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมห่างหายไปนานกับ Saball Game Kak นะครับใช่ไหม
หายไปนานจนถึงนานมากจนถึงหนึ่งล้านดอลลาร์
โอ้โหหายไปนานมากจนถึงหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับผมวันนี้เรามีภารกิจนะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่าย TikTok กับน้องขงจื๊อเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะฮะการถ่าย TikTok ของขงจื๊อจะเป็นยังไงนะฮะผมเป็นหนึ่งในผู้แสดงร่วมด้วยใน TikTok ของขงจื๊อไปเจอกันครับผมที่ location นะครับ บ๊ายบาย โอเคครับผมถึง location แล้วนะฮะใกล้ๆบ้านเราก็คือตลาดลงช้างนะครับผมอยู่ที่ร้านเหล้าที่มากินกันบ่อยๆสมานบาร์
ชื่อร้านว่า
นะครับผม
อ๋อเป็นภาษา
อันนี้ก็มีนี่นะครับผมคุณเบิ้มอเมริกันนะฮะนี่เดี๋ยวนี้ไว้ผมยาวทำตัวหล่อ
ใส่วิกอยู่ใส่วิก
<laughs> นี่ดูนี้เอารถกระบะดีแม็กมาอ่ะเดี๋ยวรอ
ดีแม็ก
<laughs>
มึงหมายถึงรถกูหรือหมายถึงคันไหน
คันแดงคันแดง
อ๋อ ดีแม็กแดง
เดี๋ยวรออีกคันนึงนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันปีเดียวกันแต่เป็นเวอร์ชั่นเก๋ง
เวอร์ชันเก๋งกับเวอร์ชันกระบะอีกคันหนึ่งก็พี่ตูนนะฮะเป็นคันสีฟ้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะกำลังเดินทางมาระหว่างนี้ก็ไปหาเครื่องดื่มอะไรดื่มเอ๊ะเราสั่งเครื่องดื่มอะไรดื่มดีนะ
รู้ว่าถ่ายกับลุงก็เลยเอามาด้วยเยอะเลย
เฮ้ย
ไอ้กูเอามา
โทรโทรตามเจ้าของร้านมาแล้ว
พี่เอามา
อะไรอ่ะ โอ้โหตายแล้ว ออกออกแนวป่วยซะแล้ว
กดไหลย้อน
ดักทางกูซะแล้วออกแนวป่วย
กดไหลย้อน
อย่างนี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้คันนี้นี่มันเรียกว่าอะไรนะพี่
เชฟโรเลตเอลคามิโน
อ่ะไม่ใช่อิมพาล่า
อิมพาล่าปีหนึ่งเก้าห้าเก้าแต่เป็นกระบะเขาเรียกว่าเอลคามิโน อ่าเอลคามิโนก็คือหน้าเป็นรถเก๋งท้ายเป็นรถกระบะ
อ่า
เอลเอลคามิโน
ในประเทศไทยนี่มีกี่คันฮะ
โอ้มีเป็นสิบคันอยู่
เยอะแสดงว่าไม่ไม่ limited เท่าไหร่
ก็ไม่ได้
ก็ก็ไม่ได้ดีอะไรหรอก
กูกลับแล้วนะงั้นนะกูกลับแล้วนะงั้นนะ กูกลับแล้ว
<laughs> อ่ะแล้วคันไหนที่บอกว่าจะเอามาขอพี่เติ้ลอ่ะคันส้มที่ทำเสร็จใหม่ใช่ป่ะ
สอง
double cab อ่ะ
สองสองด้วยรู้ด้วย
<laughs> ใช่ไหม
มึงไม่ได้หวังในลูกกูมึงไม่ได้หวังในตัวลูกกู
ไม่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 
มึงหวังรถกู
ใช่ถูกต้องฮะโอ้โหภายในเนี้ยมั่งฮะ
ลุงนี้เอ็นคามิน่า
เอ็นคามิน่า
ใช่ปีหนึ่งเก้าสองสี่
เฮ้ อุ้ยอันนี้มีแบบว่า wrap สีมาด้วยเนี่ย
ใช่
น้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรง
เช่
แสดงถึงความแบบว่า
ใช่ได้ใช่ได้
พิถีพิถัน
เออ
ในการซื้อ
ใช่เพราะมันไม่ได้ซื้อมาลวกๆกันนะน้ำพักน้ำแรงอ่ะอ่ะ
ใช่ มาด้วยความยากลำบาก
เออ
เหงื่อตกยางออกก่อนจะได้คันนี้มา
แหม
ปาดเบาะสไตล์ญี่ปุ่น
โอ้อันนี้เพิ่งไปปาดมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ปาดเขาไม่ปาดทั้งหมดนะปาดเล็กๆใช่พี่
อ๋อมีดญี่ปุ่นมาเล็กไงเวลาแล่เนื้อแซลมอนอ่ะมันจะใช้แบบว่าเล็กนิดเดียวเจ๋งว่ะ
ใช่อะไร feel นั้น เอลคามิตัม
เอลคามิต้า เอล เอลคามิต้าเอลคามิโน่ คันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
มึงอยากให้แฟนคลับมึงดูรถทำไมไม่ไปดูใน YouTube เบิ้มวะ
เออ
ยูทูบเบอร์ไม่ค่อยมีคนดู
พอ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 
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องแค่นี้อ่ะ
ไปดูใน YouTube เบิ้ม
โอ้หวงของซะแล้วก็ผมเนี่ยจะส่งต่อว่าเอ้ยถ้าอยากดูเต็มๆเนี่ยไปดูได้ที่ YouTube เบิ้มนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ยอดวิวไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ชวนเข้าไปดูกันเยอะๆ
ใช่ ใช่กราบแล้วไหว้แล้วครับไหว้แล้ว ไหว้แล้วกราบแล้วครับ
เอ๊ะเมื่อไหร่พี่ตูนจะมาเนี่ยพี่เบิ้มยับแล้วนะอ่ะเดี๋ยวรอพี่ตูนก่อนนะครับผมแล้วก็
เครื่องอะไรพี่จื้ออันนี้เครื่องอะไร
อันนี้เครื่องเออนี่เครื่องอะไร
เครื่องตัดหญ้าของลุง
เครื่องตัดหญ้า
ใช่เปิดได้นะเปิดโทร
นะ
ของลุงข้างบ้านนี่อันนี้ภายใน
เฮ้ย เจ็ด
ภายในปรับผ้านุ่ม
อันนี้ นี่ไอ้นี่ปัดชิงเกียร์
ไว้เวลาเครื่องแบบว่ามันอืดมันอะไรอย่างงี้ใช่เราก็เทราดปุ๊บมันจะนุ่มขึ้น
อ่า อ่า เผยเจอไปเรื่อย
คนดูได้อะไรวะเนี่ย
ได้ความเฮฮาปาร์ตี้ คนดูได้ความเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานและชื่นชมพวกเรา อ่ะรอลุงตูนคนเดียวแล้วกูไม่ได้ปิดกล้องทีเนี่ยวันนี้
ร้อนไหมครับ
เพื่อความเท่ผมทนได้ครับต่อให้ร้อนขนาดไหนอุณหภูมิสี่สิบองศาผมก็อยู่ไหว
เฮ้ย เฮ้ยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำได้ครับได้ครับ น้ำเก๊กฮวยน้องซื้อมาฝาก นี่มาแล้วโอ้โห เอาเอาไหมครับ
ต้องเอาแล้วครับ
เออจัดเครื่องดื่มให้กับเจ้าของรถอิมพาล่าสีสีฟ้าหน่อยฮะ นี่ไม่คันหนึ่งแล้วครับผมโดมินิกทอเรโต้สวัสดีครับ
รถดัดแปลงแล้วแอบแอบหน่อย
อันนี้โตโยต้าขาวใช่ไหมฮะ พี่จอดคู่นี้ก่อนก็ได้ครับ อายทำไมเราก็เคยมี เฮ้ยเครื่องดื่มคุณแปลกๆนะครับเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา พกเป็นคนแก่เลยโอ้โห
มึงสี่สิบก่อนไอบอล
โอ้ยผมเคยเป็นแล้วผมรู้ว่าอาการเป็นไงผมยืนย่างหมูตั้งแต่สองทุ่มยังเกือบประมาณเที่ยงคืนอ่ะไม่ไม่แตะเลยเบียร์พี่เที่ยงคืนอ่ะเพิ่งจะได้เริ่มอ่ะ
ได้เลย แล้วเมื่อกี้เลยหัวหน้าเผ่าถามกูว่ากินเบียร์ได้ไหมกูบอกกินไม่ได้แกก็เลยไปเอาเหล้า
แต่กินเหล้าได้
พามาดูหน่อยพามาดู
อ่าพามาดูครับ
พามาพามาดูโตโยต้าอีกกัน
โตโยต้าคาวนะครับคันนี้นี่แปลงมาเยอะไหมครับเนี่ย
แปลงทั้งคัน
ตอนนี้กำลังจะแปลงคอเพิ่มอีกแล้ว
แปลงทั้งคัน
ขายอยู่นะคันนี้เผื่อแฟนคลับ
แล้วใครไปไหน
คันนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ของแทบ ขายอยู่ล้านสองแต่ถ้าพวกกันเอาไปสองแสนพอ
โอเคเดี๋ยวผมโทรบอกเมียแป๊บ
ขายล้านสองแต่ถ้าพวกกันสองแสนพอนะ
ใช่ไหม
เฮ้ยตังค์เป็นแสนเก้าในใจ
เอ้า
กูอุตส่าห์บวกได้ตั้งแสนได้ได้หมื่นนึงได้
กล้าบอกไปกูคนแอบมาซื้อ
อ่ะเดี๋ยวขยับขยายพื้นที่สักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการถ่ายเป็นยังไง
ลงใจสักทีทุกสิ่งที่มีรู้ว่าเธอนั้นมีใครอยู่ เรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือ
ลือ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 
นี่ตั้งใจเต้นสุดๆเลยนะ
มันเป็นท่าผมมังกรลอดถ้ำอ่ะ เกิดเพื่อสิ่งนี้
โอเคสามสองหนึ่ง
One อ่ะ two three four โมสแคลเซียมสูงปาดโทจนหลักกิโลคดรสโกโก้แช่เข้มข้นหอมหวานฟานโชรสในสาวเลี้ยว
พี่พาโชว์โชว์เดียวหน่อย
เฮ้ย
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 โย
เฮ้ย
โย
เฮ้ยเต้น T-box ได้ไงวะ
โย ซีวอล์กซีวอล์ก เสริมได้เรื่อยเลย
อันนี้ฮะก็เป็นการถ่าย TikTok ของขงจื๊อ นี่ดูดิ
ลงลงมา
ดูดิ
พี่แอนจะนั่ง
นี่นี่
ได้
คนนี้คนนี้เท่มากเลย
ลุงลุงเข้าข้างพี่จื้อก็ได้ลุงเข้าข้างพี่จื้อ
อ่าโอเคได้ได้ได้
มามามา เม็กซิกันน้องคายอ่ะ
เม็กซิกัน
เจอเม็กซิกันน้องคายอ่ะ
ยุทธยาน้อง ยุทธยายโสหนองคายลำพูน
เสร็จยังเนี่ยเสร็จยัง อ๋อมีฉากเหรออันนี้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้หลานกำลังจะดื่มสวยๆหลังรถก็ได้
อ่า
กำลังจะกินผ่านแก้วสวยๆนะกำลังจะกินปึ๊บอ่า นี่อ่า
เออ อันนี้ไมโล
ไม่ใช่โฟโมสมัลติเกรน
โฟมอสนะครับ
เอาจากมุม เดี๋ยวลุงเซตต่อไปเตรียมตัวเป็นดอมเลยครับ
เป็นดอมเลยนะฮะ เซนโลเก โอนแนอยู่แฮด
อ๋อ อันนี้คือเพลงอะไรเนี่ย
นครนคร อันนี้เรามาในตำแหน่งอะไรครับเนี่ยตากล้องเหรอแบบว่าถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ใช่ครับ
เอ๊ะ
เบี้ยงหลัง
เบี้ยงเหรอฮะอันนี้คนกรุงเทพป่ะครับเนี่ย
กรุงเทพแบบว่า
กรุงเทพโดยกำเนิด
ตะวันออกเฉียงเหนือ
กรุงเทพโดยกำเนิด
แม่นครับ
คนกรุงเทพโดยกำเนิด
คนภาคกลาง
คนภาคกลางโดยกำเนิด
ใช่พี่กลางจังหวัดอุบล
กลางจังหวัดอุบล
อำเภอเมี่ยงครับ
อ๋อ
กลางเลย
แม่กูอยู่ใต้วะ
ดูดูภาคใต้เลยเหรอ
ใต้อำเภอเมืองเลย
แหมตอบยาวเกิน
ตกใจแบบแกล้งเกิน
ไม่ทัน
มาสามสองหนึ่ง
เอาเอาชาไป
สามสองหนึ่ง
อืมอืม เฮ้ยฝั่งนี้สวยนะ มุมได้นะรถเขาสวยไง
ไปเกม
ขายนะครับคันนี้แปดแสนแต่ว่า ไอ้เหี้ยมองหน้าเจ้าของก่อน มองหน้าเจ้าของก่อนโอ้ยเจ้าของแปดแสนใช่วะ
แต่งจบแล้วนะผมหากู้เลยแปดแสนแล้วผมไม่ขายต่อ
อ่าเดี๋ยวใกล้จะจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์ขงจื๊อนิดนึงนะครับผมพูดคุย relax กันว่าเออเป็นไงถ่าย TikTok เป็นยังไงบ้างช่วงเห็นช่วงนี้คือขงจื๊อถ่ายงาน TikTok เยอะมากนะครับโอเคฮะโอเคเดี๋ยวจื๊อมันก็จะถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปคุยกับไอ้จื๊อมันหน่อยว่าเวลาถ่าย TikTok กับเป็นยังไงเห็นเล่น TikTok เยอะมากนะฮะคือจื๊อมึงชอบถ่าย TikTok ใช่ป่ะ
ใช่
เออแล้วมึงรู้ป่ะว่า TikTok อะเล่นน่ะมันมีชวนเพื่อนมาสมัครด้วยนะ
ชวนยังไงไม่มีหรอก
มึงมึงไม่เคยใช่ป่ะแต่มึงเล่น
ไม่เคย
TikTok ประจำแหละกูรู้ล่ะ
เล่นทุกวัน
เพราะว่ามึงเนี่ยที่ถ่ายอยู่ก็คือถ่ายงาน TikTok
ถ่าย TikTok
นี่กูจะสอนให้ดูนี่ตอนนี้
ยังไง
TikTok อ่ะเขามีกิจกรรม TikTok Bonus เป็นกิจกรรมที่เราสามารถได้รางวัลโดยเพียงเชิญเพื่อนให้ดาวน์โหลดหรือสร้างบัญชีทำภารกิจง่ายๆ
อืม อืม
และจะได้รับรางวัลสูงสุด สองพัน บาทต่อวัน
แค่ชวนคนมาเล่นเหรอนะ
แค่ชวนคนมาเล่น TikTok
ทุกคนมาเล่น TikTok กับผม
เออ ไม่มึงไม่ชวนอย่างนั้นดิ
เดี๋ยวเอาเงินสองพัน
นี่ไงมึงก็ทำตามที่กูบอกเนี่ยเออเราสามารถสร้างรายได้มาใช้จ่ายโดยไม่ต้องออกจากบ้านเลยทุกคน
อ่าโอเค อืม ไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อย
ไม่ต้องไปทำงานเลยเล่น TikTok เนี่ยแหละเพียงแค่เชิญเพื่อนของคุณมาดาวน์โหลดแอป
อ่า
TikTok แต่ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะ
อ่า
เออ
เด็กๆอย่าพึ่ง
ถ้าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถร่วมสนุกทางแคมเปญของ TikTok ได้เลย
อ่าใครยังไม่ถึงสิบแปดก็ไปหาอะไรทำก่อนพอถึงสิบแปดแล้วปุ๊บก็มาชวนเพื่อนมาเล่น
เออ ใช่ครับ
TikTok
ใช่นี่และนี่ก็คือโค้ดของผมนะครับทุกคนที่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะฮะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเอาไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมอ่า
โอเค อ่าสุดยอด TikTok นี่ผมบอกเลยเป็นแอปที่ดีมากๆนะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้หลายคนแล้วในยุคนี้ต้องเล่นต้องเล่น
ใช่ เออเนี่ยเล่น TikTok มาตั้งนานยังไม่เคยชวนเพื่อนยังไม่รู้ไงว่ามีฟีเจอร์นี้ขึ้นมา
ผมว่าคนหลายคนก็ยังไม่รู้แต่ว่าถ้ารู้แล้วนี่ต้องไปจัดกันแล้ว
เออ คือเชิญเพื่อนมันได้เงินด้วยไง
ง่ายมากเลยนะแค่ชวนแล้วได้
ง่ายมาก
สองพัน เนี่ย
อ่า
มาพวกกูมีแก๊งหรอกไอ้
แก๊งหลอกไอ้ แม่
จีวอ ชอบจีวอ เอาไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ก็ต้องขอบคุณรถของพี่ๆอเมริกันด้วยนะครับ
อ้าวนึกว่าของคุณผม
ไม่ใช่ขอบคุณรถพี่ๆของอเมริกันไงมีหลายคันเลย
สวยทั้งนั้น
สวยๆทั้งนั้นคันนี้สองแสนห้าคันนี้แสนหนึ่งคันนี้เท่าไหร่นะครับ
ขายสองล้าน
ห้าแสนครับห้าแสน
ครับ
คันนี้เท่าไหร่นะฮะ
ราคาในใจ
คันนี้
ราคาในใจ
ล้านสอง ลดให้ล้านหนึ่งเหลือสองแสน
จ้ะ
ไม่ได้ขาย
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 อ๋อแต่ผมบอกไปแล้วสามแสนห้า
ขนลุกเลย
นี่เขากำลังเริ่มถ่าย TikTok กันอีกแล้วนะฮะ เอาแล้วนี่ถ่าย TikTok กันอีกแล้ว
สามสองหนึ่ง
นี่ ละครคุณธรรม
อันนี้รถพี่เหรอครับพี่อ๋อไม่ใช่ครับ
แล้วเข้าไปนั่งทำไมอ่ะ อันนี้พละการตลอดเลย อย่าบอกนะเทเหล้าใส่กูอะ
เหลือก็พออยู่
ว่า
คุณเทเหล้าใส่แก้วผมนะครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
กล้องก็ตั้งอยู่เงี้ย
ขนลุกเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
จริงไม่จริงนะก็พี่ทำจริงวะล่ะ
อันนี้ถามจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่เทใส่ใช่ไหม
สวยตาใสเลยตาใส
ตี ตีหมดมือเฉยเลย กินรสชาติเบียร์แปลกๆเดินออกไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง
ไม่เป็นไร
กลับมาเอ้า
จริงเปล่า
เบียร์เต็มแก้วเฉยเลย
จริงปะเนี่ย
จริงไหมล่ะพี่ใส่จริงไหมล่ะ
ถามก่อนว่าจริงไหม
อันนี้กินนะจริงมีเหล้าจริง
อ่ะจริงด้วยก็ได้อ่ะ ถือว่าพวกกันพวกกัน
จะเอาให้เมาให้ได้เลย
เมื่อวานว่าไงเมื่อวานว่าไงเมื่อวานมึงว่าไงกับพี่
อ้าวก็เมื่อวานบอกว่าสถานการณ์ไม่ดี
แล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้
มึงบอกว่าวันนี้ว่าไงเต็มที่เลยพี่
ก็ ไม่เต็มที่ก็กินไปทีละอย่างก็ได้
โอเค อย่างงี้อ่ะหมดนี้แล้วเดี๋ยวเป็นเบียร์อย่างเดียวเลย
โอ้โหมันสองแก้วแล้วนะ
อ๋อนี่ที่สองแล้วเหรอ
จะโอ้โหตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้วจะเมาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยพวกกันนะนี่กูลุกไปเยี่ยวแป๊บเดียวเข้มมากเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงไหมเนี่ยไม่มึงอ่ะ
ไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่ได้ถามผมมาถึงผมหยิบแก้วเฉย
อ่ะ ว่าพี่โน้ตแน่เลยวะ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหนึ่งวันในการถ่าย TikTok ของขงจื๊อนะฮะก็ไปช่วยน้องถ่ายงานนะครับผมยังไงก็ทุกคนนะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด TikTok เล่นกันเยอะๆนะฮะรับรองว่าสนุก
กดไลค์ให้เติมหนึ่งล้านเลยหนึ่งล้านดอลลาร์เลยนะครับ
อ่ากดไลค์ให้หนึ่งล้านดอลลาร์เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Saball Game Kak ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย